เกลพอเขาเปิดพาสปอร์ตหมดไอเหมือนเขาบอกอายุเกินอ่ะเขาไม่ให้เข้า
ทำไมอ่ะมาด้วยกัน
เหมือนกับเพื่อนจังเลยค่ะ
เพื่อนคนไหน
มึงอะค่ะ
เอ้า ใช่แล้วครับ นี่คือคลิปดองเกาหลี 2023 ครับ เมื่อปีที่แล้วว่าหมดไปช่วงนี้พอดีเลยเอามาเป็นไอเดียสำหรับใครที่กำลังจะไปนะครับ ยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wonder Boy ครับ ฟ้าได้ไปต่อนะคะ ใครยังไม่เคยลองอยากให้ลองนะครับ คือการนั่งรถบัสเข้าเมืองครับ เราพักแถวไหนก็เลือกไปเลยครับ เสร็จแล้วเดินไปที่ชานชาลาแล้วก็รถที่เขียนไว้ในตั๋วครับ หมดปัญหาแบกกระเป๋าพลุงพลังอยู่ในรถไฟใต้ดินครับ นั่งเล่นมือถือชิวๆบนรถแป๊บเดียวก็ถึงฮงแดแล้วครับ อยากแนะนำมากๆครับ ในที่สุดก็ถึงเวลาเช็คอินของเราครับ เราพักกันที่โอฮานะเกสต์เฮาส์ครับ
คนละใบ
อีเต้มึงเล่นเป็นปะเนี่ย
A few moments later.
เต้ อ๋อค่อยถอดรองเท้าที่ชั้นหนึ่งนะ
หรอ โอ้ไม่ถอดรองเท้าไว้เลย ที่นี่เขาก็จะมีอยู่หลายห้องครับ ข้างล่างเป็นร้านกาแฟใช่ไหม ชั้น2ชั้น3ชั้น4แอบดูวิวสิ อันนี้ก็คือเขาก็เห็นเรา มีด้วยเป็นตู้เสื้อผ้าวางกระเป๋าต่างๆ โอเค ไม่ทำอะไรแล้วจะนอน ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเจอกันดึกๆนะครับ ไปนอนก่อน เราได้ฟื้นคืนชีวิตแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ แต่งหน้าแข่งกันอยู่ เดี๋ยวคืนนี้ออกไปหาอะไรกินแล้วก็แบบดิ้งๆซะหน่อย เพื่อนบอกเสร็จแล้วมา3 รอบแล้ว มันยังเติมไม่หยุดเลย <laughs> คืนนี้ห้ามซบใครนะ
เรามีสเปรย์ล็อกไม่โดนเขา
ระหว่างพี่เต้แต่งหน้าแล้วก็มาเดินซูเปอร์กันดีกว่าครับ ซื้อพวกน้ำของกินของใช้ ID card อดกินเลย ลืมเอา ID มา ไอเราก็กะจะเผาหัวเนาะ <laughs> ใครจะไปคิดว่าเขาจะตรวจ มันถึงเวลาแล้วสาว วันนี้แผนของเราก็คือไปออซัมกับ เมดซึ่งผับแถวฮงแดเป็นอะไรที่รู้กันว่าถ้าคนแก่เขาจะไม่ให้เข้าเกิน30อะไรเงี้ย ก็มาดูกันว่าอีเต้หรืออีโมจะไม่ได้เข้า
Rain 우린 젖은 채로 stay 하루 종일 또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  색다른
ฉันจะพาแกเดินขึ้นเขาแต่ละเนี่ยใส่บูท
ฉันก็เดินได้
เหี้ยส้นโคตรสูงอ่ะ
ให้เขารู้ว่าเมืองไทยมี190
น้ำหนักกันดีอ่ะ นี่เราจะมาดื่มกันร้านนี้ครับครับฮัน โอ้ยน่ารักจังเลยไก่อร่อยมาก
ไก่หล่อมาก
อันนี้มดสั่งมาเป็นซอส garlic อร่อยมาก รสชาติอาหาร หมูกระเทียมบ้านเราแต่มันเข้มข้นแล้วก็มีความหวานกว่าหอมกว่าอร่อยมากเลย น่ารักจังเลยอ่ะ เออเหมือนโค้กขวดลิตร แต่ไม่ใช่คือมันเป็นพลาสติกเหรอ
ใช่เป็นพลาสติก ก็แบบ กอดเข้าไป
ร้านเลินเขาก็ปิดหมดแล้วครับ เราจะตรงไปย่านที่เป็นย่านผับบาร์มันต้องได้สักร้านแล้ววะที่เข้าได้เนาะ
한 걸음 걸어도 멀리 떠나버려. I wanna get away from this
เออทุกคนเด็กแบบเด็กมากหน้าตาคือรู้ว่าเด็กอ่ะ
ประมาณแบบ22 23
แล้วคือเขาดึงเราเข้ามาในแถวเว้ยแปลว่าเขาเลือกเราแล้วเนาะ
เขาเรื่องแล้วเนาะเราก็เธอเรียกฉันมาฉันก็ต้องเข้าได้
ก็เรามัน25เนาะ
찾으려 해봤자 전부 소용없음. Gotta be motivated, gotta be loved. 주변 사람들이 말하지. But I need my space, my life and
พี่เต้ให้ที่กี่คะแนน
ให้13ไปเลย
เลยเหรอ
แต่ราคาค่าเข้ามันถูกนะ
300
300แล้วข้างในแบบเครื่องดื่มก็ถูก
บาท จะบอกว่าเพลงดีคนดี เกล เข้าเพอร์โพเขาให้เต้เข้าพอเขาเปิดพาสปอร์ตไอเหมือนเขาบอกอายุเกินอ่ะเขาไม่ให้เข้า
ทำไมอ่ะมาด้วยกันก็บอกว่ามาด้วยกันบอกไม่ได้ไม่ให้เข้า จำไว้นะโพโพ
Purple
만났던 그날 하필이면 꿈이지.
Morning ครับเช้านี้ฝนตก แล้วพี่เต้ก็คือนอนยาวเลยหมดเลยกะจะหนีออกไปตัดผมไปร้านเดิมที่ตัดคลิปที่แล้วอะ Demon Hair
빨개진 너의 얼굴이 아직 날
ปกติก็หนาวมากอยู่แล้วนะครับ ฝนตกขึ้นหนาวโคตร ถึงแล้ว Demon Hair ของเรา
몰래 다가가 놀래켜볼까.
ชาดาม ในราคา 20,000 วอนครับ ก็เท่าไหร่วะ3 2 6 600 บาท ถือว่าโอเคมาก ใครว่างๆก็มาทำกิจกรรมตัดผมที่เกาหลีได้นะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แบบแนะนำร้านชื่อว่า Demon Hair ครับ อยู่หลังโอลิฟยังเลย สถานี ชื่ออะไรวะฮงแดโอลิฟยังที่แบบสาขาใหญ่ๆ ตรงใต้ดินนะครับ อยู่ข้างหลังโอลิฟยังเลย เธอรู้ตัวด้วยเหรอว่ากรีดออกมา
มันกรีดจนตัวเองตื่นอะมากกว่าเออ
เสียงเหมือนหมาร้องมันกรี๊ดจริงๆทุกคน
มันอึดอัด
เดี๋ยวเปิดให้ฟังอีกรอบ กูพยายามตื่นขึ้นมาอัดเลยนะกูว่าเชี่ยอะไรวะกูกลัว มันไม่กรี๊ดอีกเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่จองโนซัมกานะครับก็มาเดินเล่นกันดีกว่าแถวนี้ก็จะมีร้านอาหารมีคาเฟ่เยอะนั่งรถไฟฟ้ามาเลยปรุดเดียว แล้วเราก็ถ่ายรูปเล่นใช่ปะเรามาดูพลังของ AI Samsung กันดีกว่าว่าเขาจะสามารถลบคุณลุงได้ไหม ยอดเยี่ยม จองโนซัมกาเนี่ยก็กลางวันนะครับมันจะเอาตึกเก่ามา renovate เป็นพวก คาเฟ่ร้านอาหารอะไรเงี้ยแต่พอกลางคืนนะแถวนี้ก็จะเป็นร้านนั่งดื่มพวกเต็นท์แดงก็จะเริ่มขึ้นแล้วก็จะมากินข้าวแล้วก็นั่งดื่มกันครับแถวนี้ คือร้านนี้มดเห็นส้มมารีกินล่าสุดก็เลยอยากกินมันเป็นคล้ายๆหน้าตาจะคล้ายๆครัวซองครับแต่ว่าข้างในจะเป็นเนยๆเค็มๆหอมๆเขารีวิวว่าน่ากินเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ หน้าตาดีมาก อร่อยไหมพี่เต้กินแล้วขอดูไส้หน่อยดิ
มันไม่ได้มีไส้แต่แบบมันฉ่ำเนยอ่ะ
มีไหม อ๋อมันอยู่ข้างในโอ้ มากินให้ดู ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มหน้าตาเหมือนครัวซอง หอมเนยดีมันแล้วมันก็เค็มๆเหมือนเขาโรยเกลือไว้ข้างบนเฉยๆครับไม่ได้เค็มทั้งหมดเนาะอร่อยอยู่เนาะ รอบนี้เรามาเจอกับพี่ชอนเนาะเราไม่เจอกันนานมาก <laughs> ก็คือวิธีกินเขาให้แบบเอาอันนี้มาคลุกๆก่อนให้เขายำมาเนาะ อ๋อ แบบ เป็นเหมือนกันเชียงทั้งอะไรอ่ะ อร่อย ตอนนี้เราอยู่สวนที่แถวฮงแดครับ คือตอนใบไม้เปลี่ยนสีตรงนี้จะสวยมากแต่เดี๋ยวก็คือแห้งแล้งตรงนี้หน้าร้อนอ่ะเขาจะมานั่งชิลแล้วก็ให้ดอกไม้กัน แต่ตอนนี้หน้าหนาว ก็มีแค่มดกับไอเต้แล้วก็ไม่มีใครนั่งอีกเลย
มีผู้ชายซื้อให้ฉัน
โอ้ไม่ ผู้ชายชื่อเต้ซื้อให้เต้ อุ้ยพี่เต้ใครซื้อให้อ่ะ
ซื้อเองโตแล้วซื้อเอง แล้วทำตัวแบบมีความรักเดินเดินอยู่ แบบเกิดจังเลยก็ซื้อดอกไม้ให้ตัวเองแล้วก็ไปซื้อเบียร์ที่เซเว่นมานั่งกิน
อ่ะ ชิลดีนะ วันนี้ฮะคุณผู้ชม เราไปมา3ที่ Two all 3ที่เลย ได้เข้าที่ NB2 แต่แบบ มันไม่เก๋เหมือนเดิมแล้วอะเดี๋ยวกลับบ้านไป recap ให้ฟัง
ประมาณ
โมขอโทษที่โมไม่ได้ พูดเลยคือมันหนาวมากทุกคนไม่อยากเอามือออกมาถ่าย
เฮียตอนนี้มึง 1 องศาทุกคน และกำลังจะ-3
เชี่ยเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะเป็น first snow ของเกาหลี เดี๋ยว มาถ่ายดูนะ
ตายที่ฮงแด
วันนี้เราจะตามรอยพี่ส้มมารีก็คือจะไปย่านซองซูดงนั่งรถไฟ40 นาทีอ่ะดูพี่ดูดิ พี่เต้บอกว่าลองไปดูที่อื่นบ้าง ที่ไม่ใช่ผับเนาะพี่เต้เนาะ เลิก คือตอนนี้ทุกคนข้ามถนนมาแล้วก็เดินตามกันโบก็เลยเดินตามเขามาไป มันมาดูไม่คึกคืนเลยไม่รู้ทุกคน มันดูเงียบๆหรือมันยังดึกไม่พอนะเราจะเก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ พอยังไม่เริ่มจริงๆทุกคนเดี๋ยวเราไปหาร้านก่อนดีกว่าหานางร้านก่อนเอ้ย <laughs> ร้านนั่งไม่ใช่นางร้านเอาไว้ ไปหาร้านนั่ง ไปหานางร้านเอาไว้งง เมนูเป็นเกาหลีล้วนขอบคุณ Google Translate ล้วนแบบล้วนอะ เธอตอนนี้ 1:30 คิงขับยังล้างอยู่เลยฉันงง ยังไงดี มึงร้านนี้คนเยอะมากเดี๋ยวเราจะลองกันดูนะ เฟเดอร์ บอกเลยว่ามันคือเป็นเรื่องธรรมดาของที่เกาหลีเนาะกับการที่มาเที่ยวผับ แล้วแบบออกมาดื่ม ออกมาดำที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
เจอละ
จริงๆคือเหมือนข้างในอ่ะถ้าที่อีไทวอนอ่ะ แอลกอฮอล์มันจะแพงนิดนึงพอเขาปั๊มแขนเสร็จเขาก็จะออกมาแบบเนี้ยออกมาดำกันที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ 1 2
เชี่ยอยู่นะ
ทุกคนคืออยากจะบอกว่ามันหนาวแบบหนาวเกิน0 องศาไปแล้วตอนเนี้ย
มันหนาวแบบน้ำแกงข้นฉันเป็นวุ้นไปแล้ว
น้ำไม่มีน้ำไปวุ้ยหมดเลยเหรอ ดัน
เหนื่อยกับเพื่อนจังเลยค่ะ
เพื่อนคนไหน
มึงอะค่ะ
เอ้า เอาจริงเราเก่งเหมือนกันตอนเนี้ย 5:30เต้ยังสู้อยู่เลยทุกคน วันนี้เราเริ่มวันกันตอน5 โมงทุกคน แห้งมากเมื่อคืน เหนื่อย เดี๋ยวเราไปกินตลาดปลากันครับ ตอนนี้เหรียญแอบเป็นภาระครับ ก็เลย ทำลายเหรียญโดยการหยอดตู้น้ำดีกว่า หาอะไรดื่มครับ เป็นการทำลายเหรียญได้ดีมาก
Stay just fine. 이대로 모자라지도 넘치지도 no, 'cause I got my collection. Get me out. 따뜻한 무릎에
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย นึกถึงเอแคร์นะ
로션 촉촉해져 My cocoa bomb.
หมูเผ็ดเหมือนกันนะ น่าจะต้มไว้นานแล้วเพราะว่า ซอสมันเข้าไปในข้างในเนื้อมากเจ้มจน
Oh baby, say it and make it a day the brighter day. I like it, I go la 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 la. I like it, I
โดนโกงไหมได้บอกมาสิ เสร็จแล้วคุณป้าเขาก็ส่งเราให้เอเจนซี่ต่อไปทำอาหาร
ใช่
นู่นคุณลุงถุงเขียวครับ เขาก็จะพาเราไปทำเลย มันจะมีส่วนที่เป็นตลาดข้างล่างครับ แล้วก็ข้างบนจะเป็นครัว เราสามารถซื้อของสดแล้วก็มาให้เขาปรุงได้ หรือจริงๆอ่ะข้างบนสามารถสั่งได้เลย เขาก็จะคิด เป็นราคาไปเลยอ่ะ หรือว่าถ้าเราซื้อมาเองเนี่ย เขาจะคิดแค่ค่าปรุงครับ
I go la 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 la. I like it, I just want, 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 want. Oh baby, say it and make it a day the brighter day. I like it, I go la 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 la. I like it, I just want, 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 want. Oh baby, it's alright.
เริ่มวันที่4 โมงเย็นไม่เกินจริง <laughs> พระอาทิตย์จะตกแล้วทุกคนยังไม่ทำอะไรเลย นี่เลยนางตัวดี เดี๋ยวนี้เราจะไปกินร้านหมูย่างน้องดรีมกันครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังเลย เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะ เธอคือวันก่อนเรามาซองซูใช่ไหม เราไม่รู้เลยว่าที่นี่มีดีออ จนพี่ฟ้ากับพี่ปายพามาอีกรอบก็อ้าวอยู่นี่หรอ วันก่อนมาเดินงงๆงงๆกันอยู่
그리움이 우릴 서로 주겠지만 사랑한 그 밤만큼만 Keep it up, keep
สวยมาก feeling festive แต่ทุกคนอาจต้องต่อสู้กับผู้คนนิดนึงนะ แต่ว่ามันสวย
มันเหมือนว่าร้านมันจะปิดวันอาทิตย์แต่เพื่อน
ช็อก นี่เราช็อกอยู่ก็คือ ฉันเดินหนาวมาตั้งนาน ร้านปิด
때론 그리움
นี่คือน้องดีม แต่ว่าวันนี้เขาปิดนะครับทุกคน คิวสี่คนมาดารามากมายเลย คือแบบดังจริง อดเก้ววันนี้เก้ว ดังชื่อน้องดีมเพราะว่าวง NCT Dream มากิน ก็เลยได้ชื่อว่าหมูย่างน้องดีม
ผมก็นึกว่าร้านที่แบบเป็นชายในฝัน
มดขอโทษจริงๆมดได้แค่พามาดูครับสำหรับหมูย่างจองกุด
ร้านนี้ปะ BTS
เนื่องจากมีคิว 38 คิว
ทำไมนะอะไรมันเขียนว่า BTS
ไม่ไหว เดี๋ยวเราพยายามหาร้านต่อไปกันว่าเราจะไปกินอะไร
때론 그리움이 우릴 서로 주겠지만 사랑한 그 밤만큼만 Keep it up, keep
เป็นไงหมูร้านน้องเต็นอร่อยไหมหมูย่างร้านน้องเต็นน้องเต็นโอเค
เต้นค่ะ อร่อย
อร่อยดีเนาะใช่ไหม
เด้ง มีปลาร้ามีน้ำพริกกะปิให้ด้วยชอบ
ไม่ฉันว่านางถูกใจปลาร้าแล้วล่ะกูว่า
มันนัวดีอะมันเหมือนน้ำพริก ทุกคนมันเหมือนน้ำพริกกะปิที่ไม่ใส่ไม่บีบมะนาวอ๋อโอเค
หมูชอบคือหมูมันดีเออน้ำจิ้มก็ดีหมูดี
มันนัวนัวเนาะ
แล้วเขาก็ปิ้งให้ตลอดเลย เรามีหน้าที่กินอย่างเดียวเลยอ่ะ
สรุปเขาปิ้งอร่อยสุดละไม่น่าปิ้งเองเลย
เออ ใช่ก็เป็ดเสร็จตกคนละประมาณ800ครับ ก็ถือโอเคนะครับ
800แต่เราสั่ง4 จานเลยนะมึง
ใช่ โซจูซองเป็นยังไงบ้างพี่เต้
ไม่ใช่โซจูซองทุกคนมันคือน้ำมะนาวที่บีบแล้วที่เอาไว้ใส่ใน
ไว้ทำกับข้าวเหรอ
มันคือมะนาว ที่เอาไว้ผสมในค็อกเทลว่า
มันก็นึกว่าโซจูแบบซองอุ้ยพกง่าย แกะกินเข้าไปแป๊บ
พกง่ายอุ๊ย คนเขาเก๋เนาะมีโซจูซองไม่ใช่ค่ะน้ำมะนาวอีควาย
อีกหนึ่งกิจกรรมที่คือการถ่ายรูปทุกคนฮิตมาก เขาก็จะมีอุปกรณ์มีที่ทำผมต่างๆ มันตุงระดับหน้าเล็กได้เลยเหรอ
อยากได้ยังไงอยากได้หน้ารูปไหน
โอ้ยอันนี้ใจลายมาก
เอามาอวดผลงานตู้ตาหวาน
น่ารักเชียว
ถ้าเข้าไม่ได้ก็เข้าไม่ได้ไปหาร้านกินข้าว
กินอีกแล้ว
ก็หิวข้าวอะค่ะ
있겠지만 사랑한 수많은 계절만큼만.
แม่ปุ้ย
อร่อย เอาจริงวันนี้นะตั้งแต่รู้จักอีเต้มานะวันนี้อีเต้เมาสุดในชีวิตที่เคยแบบเจอประสบพบเจออยู่ด้วยกันใครเมา ไม่มีใครเมาทุกคน เจอกันพรุ่งนี้นะครับ นี่หนาวมากขอไปนอนก่อน เพื่อนๆมาเกาหลีเคยกินข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ไหมครับวันนี้พี่ฟ้าจะพาเราไปกินข้าวแกงบุฟเฟ่ต์พาไปดูว่ามันเป็นยังไงผมก็ไม่เคยกินว่าข้าวแกงเกาหลีเป็นไงวะปกติกินก็จะแบบจิ้มดัก ต๊อกบกกีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือร้านน่ะอยู่แถวบ้านเลยครับ ชื่อ อ่านไม่ออกว่ะปังเงียน Korean Buffet เดี๋ยวจะแคปหน้าจอไว้ให้นะครับ คนละ 8,000 วอนครับ 8 240 นี่เป็น feel แบบอย่างนี้เลยเป็นสายผ้าเหรอ นี่น่ากิน หมูบุกมีกิมจิข้าวแกงต่างๆตักได้หมดเลยครับ แกงด้วย นี่ก็จะเป็นซุปครับ ส่วนพอกินเสร็จก็เอาจานมาเก็บไว้ตรงนี้ แค่นั้นเลยครับน้ำเนิมกดได้หมดเลย นี่คือของมดครับมดขี้เกียจกินข้าววันนี้ นี่คือของพี่ฟ้าเชื่อแล้วว่าพี่ฟ้าหิวจริง และของพี่เต้ แงมแงม อร่อย ชอบอะไรเยอะแยะโอ้โหบวมขนาดนี้สงสารลิโมวะเลยอ่ะดูดิ เป็นอุปกรณ์ที่อยากแนะนำ ก็คือที่ชั่งน้ำหนักกระเป๋านั่นเอง อุ้ย22เก่งไหม แอบมาดูของมดดีกว่าของมดอะซื้อน้ำหนักกระเป๋าไว้แค่20 กิโลครับ22ว่ะ ทำไงอะ และสุดท้ายก่อนปิดคลิปนะครับเดี๋ยวมดจะพาทุกคนไปนั่งรถบัสไปสนามบินมดคิดว่าทุกคนเนี่ย คนไทยส่วนใหญ่น่าจะพักฮงแดอันนี้เราทึกทักเองนะก็เพื่อนมาบอกว่าถ้ารถบัสก็สะดวกดีหรืออีกวิธีอ่ะก็คือที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือนั่งรถไฟใช่ไหมครับไปโซล station แล้วก็นั่งรถไฟไป อินชอนอันเนี้ยเดี๋ยวเรามดพาไปนั่งรถบัสก็ราคาเท่ากับที่มาครับ 17,000 เนาะ ไปดูกันว่ามันขึ้นตรงไหนมันก็จะแบบนั่งปื้อเดียวยาวๆเลยไม่ต้องสนใจกระเป๋าเพราะว่าเขาจะช่วยเอากระเป๋าของเราขึ้นรถให้ไว้ใต้ท้องรถสบายเหมือนกันก็คือง่ายๆนะครับตั้งต้นตรงโอลิฟยังที่ฮงแดอันใหญ่ๆที่ขึ้นมาจากใต้ดินเนาะมันจะขึ้นแบบให้ มันก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆนี่เลยครับเนี่ยอันนี้เป็นพันชลายาวๆตรงนี้เนาะ ชอบไปเกาหลีสำหรับคนที่ชอบเล่นมือถือครับตรงที่ข้ามถนนน่ะเขาจะขึ้นเนี่ยเป็นไฟสีเขียวหรือว่าสีแดงข้ามได้ข้ามไม่ได้มันก็จะเห็นชัดเจนเลยระหว่างที่เรากำลังก้มกดมือถือเนาะ เยี่ยม นี่ทีนี้ก็คือหยุดข้ามสะดวก ทริปนี้เหลือแค่ 4,000 วอน 4 3 2 120 บาท ใช้เงินเก่งมาก และเราก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วครับลืมปิดคลิป ทริปนี้ประทับใจอะไรบ้างพี่เต้
ผับบาร์ผู้ชายอาหาร
ก็ครบแล้วสำหรับเกาหลีสำหรับโมก็ประทับใจผับที่ฮงแดเหมือนกันไม่คิดว่าเราจะเข้าได้ แล้วก็ข้างในมันแบบว่ามันดีอ่ะเพลงมันดีแล้วก็ไวบ์มันดีมากๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย